5 ข้อลูมิสปา คุ้มเกินราคาดีกว่าการล้างหน้าธรรมดาอย่างไรนะคะ และวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติค่ะจากสุดยอดผู้นำสาวสวยมากความสามารถนะคะ แล้วต้องเรียกว่าเป็นอายุน้อยร้อยล้านของจริงเลยนะคะ อดีตค่ะตัวท่านจบปริญญาตรีสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ เป็นทั้งโอ้โหทำงานทางด้านสายต่างๆ มากมายนะคะ แล้วก็เป็นอดีตนะคะ ทั้งเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของร้านเช่าชุดแต่งงาน เจ้าของแบรนด์ผ้าพันคอค่ะ แต่ว่าตัวท่านเองเนี่ยนะคะ มีความฝันค่ะว่าอยากจะทำงานที่ใช่นะคะ แล้วได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการค่ะ จึงได้มาพบกับสุดยอดโอกาสธุรกิจนูสกินนะคะ และไม่น่าเชื่อค่ะ ตัวท่านเองเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ อย่างรวดเร็วมากๆค่ะ เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะของวัยรุ่นนะคะ ที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ ปัจจุบันเนี่ยตัวท่านดำรงตำแหน่ง Presidential Director Platinum นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ กดเลข 8 รัวๆเข้ามาในช่องแชทเลย กด 888 รัวๆเข้ามาค่ะ เพื่อเป็นการต้อนรับนะคะ คุณกวางศิรภัสสรดาบเงินธนโชติค่ะ สวัสดีค่ะคุณกวาง
สวัสดีค่ะทุกๆคนแล้วก็สวัสดีพี่ส้มโอคนสวยของเราในวันนี้ด้วยนะคะโอเคค่ะก็ไม่เดี๋ยวก็ไม่ต้องแนะนำตัวเพิ่มเติมแล้วนะคะก็เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะคะวันนี้จะมาคุยในเรื่องของลูมิสปากันนะคะมีใครที่อยู่ในห้อง conference call ในวันนี้ที่ยังไม่เคยได้สัมผัสกับการใช้ลูมิสปาบ้างคะรบกวนพิมพ์เลข1มาให้กวางนิดนึงค่ะ ใครยังไม่เคยใช้ลูมิสปามาก่อนเลย โอ้มีคนที่ยังไม่เคยใช้ด้วยนะคะ โอ้หลายคนเลยนะคะ โอเคค่ะอาจจะยังไม่รู้ว่าเนาะว่าแบบลูมิสปามันคืออะไรนะคะ หรือบางคนอาจจะได้ยินคร่าวๆกันมาบ้างแล้วว่าแบบเอ้ยลูมิสปาอาจจะเป็นเครื่องล้างหน้านะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะกวางอยากจะบอกว่าเครื่องล้างหน้าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องล้างหน้าที่ใครหลายๆคนนะคะชอบใช้กันมากๆและไม่สามารถที่จะขาดได้เลยในทุกๆวันนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงในเรื่องของการใช้ลูมิสปากันก่อนนะคะ ก่อนจะพาทุกคนนะคะมาดูวิธีการล้างหน้าปัจจุบันของเรากันนะคะซึ่งการล้างหน้าของเราเนี่ยสมัยก่อน ถ้าคนที่ยังไม่เคยใช้ทุกคนอาจจะยังทำอย่างนี้อยู่นะคะหรือบางคนยังไม่ทำจนครบทั้ง8ข้อก็เป็นได้ <laughs> ข้อแรกเลยนะคะเราจะต้องแบบเวลาที่เราจะใช้มือล้างหน้าของเราเนี่ยเราจะต้องนำมือของเราไปล้างมือก่อนมีใครทำแบบนี้บ้างคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำคุณพิมพ์1มาให้กวาง อ่า และข้อ2นะคะคือทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะถ้าเป็นคุณผู้ชายคุณผู้ชายอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดเครื่องสำอางแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้ชายคนไหนที่แบบว่าสำอางหน่อยๆมีการทารองพื้นมีการทาครีมกันแดดอันนี้คุณจะต้อง cleanser หน้าของคุณด้วยนะคะคุณอย่าลืมนะคะว่าวันนี้คุณทาครีมกันแดดแล้วคุณแบบว่าไม่ cleanser เนี่ยไม่ได้นะคะคุณจะต้องทำความสะอาดเครื่องสำอางของคุณหรือครีมกันแดดของคุณด้วยนะคะแล้วก็ข้อที่3คือล้างด้วยน้ำอุ่น ล้างด้วยน้ำอุ่นก็คือเป็นน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะ <laughs> ถ้าบ้านใครไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะก็ล้างด้วยน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะข้อที่4คือใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับผิวหน้าตามสภาพผิวหน้าของแต่ละคนเลยใครผิวแห้งผิวมันนะคะผิวผสมผิวแพ้ง่ายผิวเซนซิทีฟนะคะก็คือเราเลือกตามสิ่งที่เราเหมาะสมนะคะและเราก็ค่อยๆบีบนะคะแล้วก็นวดคลึงไปบนผิวหน้าของเราล้างหน้าของเราให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะล้างหน้าของเราให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งซับหน้าให้แห้งมีใคร เอาผ้าขนหนูมาถูอย่างนี้บ้างคะ <laughs> กวางเห็นนะมีคนขำแสดงว่าคุณกำลังทำอยู่นะคะจริงๆแล้วคุณต้องเอาทิชชู่นะคะมาซับหน้าอย่างนี้นะคะมาซับหน้านะคะทุกคนเราจะไปรุนแรงกับผิวหน้าของเราไม่ได้กวางเห็นหลายคนมากเลยอ่ะชอบเอาแบบผ้าขนหนูอ่ะมาแบบจุกจุกจุกอย่างเงี้ยทุกคนหน้าเราจะย่นนะคะ <laughs> เราค่อยๆซับนะคะค่อยๆซับนะคะเดี๋ยวน้ำมันก็หลุดออกไปจากหน้าเราเองนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะ ทาครีมบำรุง <laughs> ทิชชู่ก็ยุ่ยติดหน้าอีกเลือกทิชชู่ดีๆค่ะอย่าใช้ทิชชู่ที่ไม่ดีเลือกทิชชู่ที่เหมาะกับผิวหน้าเดี๋ยวนี้เขามีการแยกเนาะแบบทิชชู่ที่ใช้กับห้องน้ำทิชชู่ที่ใช้กับเช็ดปากเช็ดมือกับเช็ดเรียกว่าเช็ดหน้านะคะถ้าเป็นทิชชู่ที่เช็ดหน้าเนี่ยเรามันจะมีความเหนียวนุ่มโอ้ยเราไปถึงทิชชู่กันแล้วนะ <laughs> โอเค <laughs> นะคะอ่ะมีใครทำครบทั้ง8ข้อนี้บ้างพิมพ์8ข้อแต่ถ้าเกิดว่ามีใครทำไม่ครบนะคะอ่ะพิมพ์0 <laughs> ขอดูนิดนึง โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะมีคนทำไม่ครบด้วยไม่เป็นไรนะคะวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องของการที่เราเนี่ยทำความสะอาดผิวหน้ากันแต่วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของการทำลูมิสปานะคะซึ่งขั้นตอน8ขั้นตอนเนี้ย มันจะประหยัดเวลาเราไปได้เยอะเลยค่ะทุกคน เพราะขนาดไอ้ขั้นตอนที่5เนี่ย เวลาที่เรานวดหน้าเนี่ยเราจะต้องแม้กระทั่งทำด้วยมือนะทุกคน เราต้องใช้ถึงประมาณ2นาทีเลยนะ ไม่ใช่แบบทำให้มันทั่วหน้าเสร็จแล้วแล้วเราก็ไปเลยนะ ไม่ใช่นะคะทุกคน เราต้องทำประมาณ2นาทีเลยนะคะ โดยที่ใช้มือของเรา ไม่อย่างนั้นเนี่ยสิ่งสกปรกหรืออะไรต่างๆที่มันติดอยู่ตามรูขุมขนของเราหนังกำพร้าเนี่ยมันก็จะไม่หลุดนะคะ แต่ลูมิสปาจะประหยัดขั้นตอนในการทำความสะอาดของคุณ และมันดีกับผิวหน้าของคุณยังไง วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งตัวลูมิสปาตัวนี้นะคะ เขาเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือทำความสะอาดอย่างล้ำลึก และยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวหน้าของเราด้วยนะคะ เพราะเขามีเทคโนโลยีนะคะ Micro Pulse Oscillation นะคะ Micro Pulse Oscillation เนี่ยมันเป็น เทคโนโลยีที่หัวของเขาเนี่ยมีการหมุนนะคะ ด้านหนึ่งจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาอีกด้านหนึ่งจะหมุนตามเข็มนาฬิกา และจะหมุนสลับไปแบบนี้ค่ะ เป็นการทำให้ผิวของเราเนี่ยเหมือนกับเราอ่ะ ได้ขัดผิวด้วยนะคะแต่เป็นการขัดผิวที่อ่อนโยนและบางเบามากๆนะคะ รวมถึงยังเกิดการสั่นสะเทือนเพื่อที่จะไปกระตุ้นชั้นอิลาสตินใต้ผิวหนังของเราเนี่ยให้เกิดการสร้างคอลลาเจนด้วยตัวของเขาเอง บางทีเนี่ยเรากินคอลลาเจนใช่ไหมคะ กินอาหารตามปกติเนี่ยแหละ แต่เราอ่ะก็กินไม่ถึงทุกคนเชื่อไหม มันไปไม่ถึง แต่ว่าตัวเครื่องตัวนี้จะช่วยกระตุ้นทำให้คอลลาเจนของเราเนี่ยสร้างขึ้นมาได้ เอง นะคะ และถ้าเกิดว่าใครที่ ใช้ไปสักพักหนึ่งอะค่ะ และหน้าของเราอะมันมีความตึงๆ มันมีความแบบ เยาแบบว่ายังดูเด็กขึ้นอะไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าเครื่องตัวเนี้ยเขาไปสร้างคอลลาเจนให้กับเรา เพราะฉะนั้นพวกริ้วรอยต่างๆตรงร่องแก้ม หรือว่าตรงดวงตาของเรา หรือว่าตรงหน้าผากของเราเนี่ยจะค่อยๆหายขึ้น จะค่อยๆหายไป และผิวหน้าของเราก็จะดูเด็กและอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น ใครไม่เชื่อคุณต้องลองไปใช้ และที่สำคัญเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย ข้อแรกเลย ตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่ พวกเราเนี่ยอยู่ในยุคใหม่นะคะทุกคน ไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะทุกคน เราอย่าดูที่ตัวเลขอายุของเรา วันนี้ปัจจุบันเราอยู่ในรุ่นใหม่ ปีใหม่นะคะ ให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดตัวเองเดี๋ยวนี้เลย ว่าฉันอยู่ในปีใหม่ เพราะฉะนั้นฉันจะต้องเป็นคนรุ่นใหม่ นะคะและคนรุ่นใหม่เนี่ยคือเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ทุกคนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ผู้หญิงแล้วนะคะ ที่จะมารักสวยรักงาม ชอบลูมิสปามากๆทำให้ผิวเรียบเนียนใช่ทุกคนนะคะไม่ใช่แค่ผู้หญิงแล้วนะคะที่จะรักสวยรักงามเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็เริ่มหันมาใส่ใจความหล่อเหลาของตัวเองทุกคนเชื่อไหมถ้าวันนี้หน้าของเราดีขึ้นภาพลักษณ์ของเราดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะดึงดูดเข้ามาหาเราเลยนะคะข้อที่2ค่ะ คือตัวนี้เนี่ยเขามีให้เลือกหลายแบบมากๆเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะได้หัวในการดูแลผิวของเราแบบไหนนะคะและอยากจะได้ตัวครีมทรีทเมนต์เนี่ย cleanser เนี่ยในการดูแลผิวของเราแบบไหนได้ด้วยนะคะถ้าเรายังไม่มั่นใจไม่แน่ใจคุณสามารถเข้าไปดูที่แอปพลิเคชันทำแบบประเมินสแกนผิวหน้าได้ว่าผิวของเราเหมาะกับสภาพผิวแบบไหนเราจะได้มาเลือก cleanser ของเราได้ถูกซึ่งนูสกินเนี่ยเขามีให้เราเลือกทั้ง5สูตรเลยคุณเลือกไปเลยฉ่ำๆตามที่ผิวของเราเนี่ยต้องการนะคะและหัวเนี่ยก็มีถึง4หัวเลยนะคะหลายคนอาจจะยังแบบ ไม่เคยเจอแค่หัว normal ธรรมดาทุกวันนี้ใช้แต่หัว normal ทุกคนมันมีถึง4หัว <laughs> เราสามารถใช้ได้สามารถซื้อใช้ได้นะคะหัวแรกเดี๋ยวขอแบบเพิ่มเวลานิดนึงนะคะทรีทเมนต์ตัว firm นะคะจะเหมาะกับคนที่ผิวเนี่ยมีเรียกว่ารูขุมขนกว้างมากมีหลุมแบบค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าไม่ได้เป็นสิวและผิวมันนะคะ ผิวหยาบกร้านสามารถใช้หัวตัวนี้ได้แต่ไม่แนะนำให้ใช้ทุกวันใช้แค่สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งเท่านั้นสลับกับใช้หัวของ normal ซึ่งเป็นตัวถัดไปนะคะตามรูปนะคะหัว normal เนี่ยสามารถใช้ได้เช้าเย็นเลยสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะอีกหัวหนึ่งที่เป็นหัว gentle จะเหมาะกับคนที่เป็นสิวนะคะเป็นสิวง่ายนะคะใครที่ได้ใช้หัวนี้นะคะคุณจะรู้สึกถึงความนุ่มละมุนแบบโอ้ my god นี่มันคืออะไรมันนุ่มมากนะคะลองไปใช้ดูนะคะแล้วก็หัวสุดท้ายใช้กับดวงตาของเราดวงตาคือหน้าต่างของดวงใจถ้าวันนี้ดวงตาของคุณสดใสทุกสิ่งก็จะเข้ามานะคะลองไปใช้ดูนะคะแล้วก็มีตัวเรียกว่าเป็นครีม Access อะที่มันใช้กับดวงตาอุ๊ยคุณถ้าใช้ทุกวันนะแบบรอยต่างๆแบบตีนกงตีนกาแบบถุงใต้ตามันหาย หายจริงๆไม่เชื่อลองดูนะคะแล้วก็ข้อที่3นะคะก็คือตัวลูมิสปาเนี่ย คือมือของเราไม่สามารถทำได้แบบลูมิสปายังไงรู้ไหม เพราะว่ามือของเราไม่สามารถกักเก็บแบคทีเรียดีเอาไว้บนใบหน้าของเราได้ แต่ลูมิสปาทำได้เพราะถ้าเกิดว่ามือทำได้เราจะสร้างลูมิสปามาทำไมจริงไหมทุกคน ใช่ไหมคะ นะคะซึ่งตัวลูมิสปาเนี่ยสามารถที่จะ กักเก็บนะคะเป็นเรียกว่า ไมโครไบโอมนะคะซึ่งไมโครไบโอมเนี่ยเขาเป็นแบคทีเรียที่ดีคอยปกปักรักษา เรียกว่าผิวหน้าของเราอะผิวหน้าของเราจะเจอกับแบคทีเรียที่ไม่ดีอยู่แล้วนะคะตลอดเวลาเราไปเจอฝุ่นไปเจอนู่นนี่นั่น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสิวบ่อยๆแสดงว่าคุณน่ะมีแบคทีเรียที่ดีอยู่บนใบหน้าน้อยมาก นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มมาใช้ลูมิสปาจะสังเกตได้เลยอย่างเมื่อกี้กวางบอกไปว่าหน้าของเราจะมีคอลลาเจนนะมันจะเริ่มเต่งตึงใช่ไหมแต่สิวของคุณก็จะค่อยๆหายไปรูขุมขนก็จะค่อยๆเล็กลงนะคะแล้วลูมิสปาเนี่ยเขายังทำความสะอาดแบบล้ำลึกถึงรูขุมขนของคุณในวันต่อวันแบบเช้าเย็น แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสิวอุดตันมานานแล้วแนะนำให้ใช้กันวานิกสปาเพิ่มนะคะประสบการณ์ตรงจากคนที่เป็นสิวหนักมากกวางเป็นคนที่เป็นสิวแบบเรียกว่าหนังหน้าตุ๊กแกทุกคน นะคะใครที่แบบว่าฉันยังไม่เคยเป็นสิวถึงขั้นหนังหน้าตุ๊กแกไม่ทำไมต้องเหนอนะคะก็แนะนำเลยคุณลองใช้ตัวนี้ต่อให้คุณไม่เป็นสิวคุณเป็นคนผิวแพ้ง่าย คุณเป็นคนมีริ้วรอยง่ายคุณก็ควรจะใช้ลูมิสปาผิวมันคุณก็ควรจะใช้ผิวธรรมดาคุณก็ควรจะใช้ นะคะผิวเซนซิทีฟเป็น seb derm ก็แนะนำคุณก็ควรจะใช้นะคะ ข้อที่4พอ3ข้อไปแล้วคุณเห็นความสุดยอดของลูมิสปาไหมทุกคน3ข้อไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมลูมิสปาถึงเป็น เครื่องล้างหน้าที่แบบเป็น beauty gadget อะที่ขายดีอันดับหนึ่งของโลกถึง6ปีซ้อน เวอร์วังอลังการมากและถ้าวันนี้คุณไม่ใช้ของที่ดีที่สุด คุณจะยังใช้มือของคุณอยู่อีกหรือถ้ามือของคุณไม่ได้ทำให้คุณหล่อขึ้นสวยขึ้นนะ คุณมาใช้ลูมิสปานะแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณรักผิวหน้าของคุณมากขึ้นและใช้ไม่ยากเลยทุกคนเพียง1ขั้นตอนคือ1ขั้นตอนเท่านั้นใช้ระยะเวลาแค่2นาทีเหมือนกันเราล้างมือเราก็ใช้ระยะเวลา2นาทีใช่ไหมทุกคนแต่ว่าลูมิสปาใช้ระยะเวลาแค่2นาทีแต่มอบผิวของคุณน่ะได้ถึง7ประการทำให้ผิวของเราดูสว่างขึ้น ผิวกระชับรูขุมขนกระชับผิวสะอาดนะคะผิวเนียนนุ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ผิวเรียบเนียนเลยและก็ผิวกระจ่างใส7ข้อนี้ที่กวางพูดถึงเนี่ยคือเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณใช้งานทันทีนะคะ ท้าพิสูจน์กันเลยนะคะใครยังไม่เคยได้ลองใช้ นะคะ แล้วก็รางวัลเนี่ยสุดท้ายเลยรางวัลเนี่ยมีมากมายจริงๆทุกคนคือไม่รู้ว่าจะพูดยังไง อันนี้กวางเอามาจาก AI นะคะ คือรางวัลของนูสกินมีเยอะมาก และมีคลิปวิดีโออ้างอิงด้วยว่าได้รับรางวัลคือเยอะมากจริงๆ โอ้โห ไม่รู้จะเอาอะไรมาการันตีแล้วว่าให้ใช้นะคะ ได้รับรางวัลนี้จริงๆ และสุดท้ายนะคะ เป็นคลิปนี้เลยที่อยากให้ทุกคนนะเห็นความแตกต่าง ว่าวันนี้ของเราอ่ะดี อันนี้คือห้องปิดเนาะนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นคือก็อยากให้ทุกคนนะสัมผัสจริงๆว่าของของเราเนี่ยมันดียังไงเดี๋ยวเราดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
So to answer your question, is the Foreo and the LumiSpa the same? No, definitely not. This is like an expensive vibrator that I stopped using. So if you turn on, this barely moves the skin, okay? And we turn this on, do you see the whole difference? So you can see that this is not, this is a vibrator, but this is the oscillation movement. So it turns two ways, and it does not just clean our face, but it really just pulls out the impurities by pumping it.
ทุกคนเห็นความแตกต่างอะไรไหมคะ พิมพ์กันลงมาได้นะคะ คือคลิปนี้มันชัดเจนมากๆจริงๆนะคะ อีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่อง device เหมือนกัน เป็นเครื่องล้างหน้าเหมือนกัน แต่คือเครื่องนี้มันก็ออกมานะคะ ออกมาแหละ แล้วก็มันสั่นนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้ไปกระตุ้นผิวเราขนาดนั้น แต่สุดท้ายแล้วเครื่องตัวนี้การที่จะไปกระตุ้นอ่ะ เราก็ต้องใช้มือของเราวน <laughs> เพื่อที่จะไปกระตุ้น แต่ถามว่าสั่นขนาดนั้นไหม ไม่จ้าก็ไม่ได้สั่นขนาดนั้น เหมือนมันสั่นจากข้างในเครื่องอ่ะ แต่สำหรับลูมิสปา เราแค่เอามือไปกด และตัวเครื่องจะเป็นตัวกระตุ้นผิวของเราจริงๆ นี่เห็นถึงความแตกต่างแล้วใช่ไหมคะว่าเครื่องตัวไหนที่จะทำให้ผิวของคุณสะอาดจริงๆ และมีคอลลาเจนขึ้นได้จริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่ทำความสะอาดผิวอย่างสะอาดล้ำลึกจริงๆนะ แต่วันนี้อีกอย่างหนึ่งที่กวางอยากจะบอกก็คือเครื่อง พูดชื่อได้เนาะ Foreo เนี่ย คือเขาเนี่ยเป็นซิลิโคนการแพทย์ก็จริง แต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถใช้ได้กี่เดือนนะ หัวลูมิสปาของเราอ่ะ คือสามารถถอดทิ้งได้นะทุกคน ซึ่งมี silver เคลือบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 เดือนนะคะ และสามารถทิ้งได้ทำความสะอาดผิวหน้าได้ แต่ว่าเครื่องตัวเนี้ยซื้อมา ทิ้งก็ไม่ได้ แพงก็แพง ราคาไล่ๆเลี่ยกันกับเราเลยนะคะ และถ้าจะทิ้งก็คือลอกซิลิโคนออกมาก็ไม่ได้ ถ้าทิ้งก็คือทิ้งทั้งเครื่อง คุณคิดว่าเครื่องราคาหลักพันน่ะ ที่ไม่สามารถถอดซิลิโคนออกมาแบบทำความสะอาดได้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีแบบการเคลือบ silver ด้วยหรือเปล่า และถ้าเกิดว่า silver มันหมดไปแล้วเนี่ย แล้วจะทิ้งเนี่ยก็คือต้องทิ้งทั้งเครื่อง แต่ของเราเนี่ยเครื่องยังอยู่นะทุกคนยังสามารถชาร์จไฟกลับมาใช้ได้อยู่ แต่ถ้าหัวหมดอายุการใช้งานครบ 3 เดือนแล้ว ก็แค่ซื้อหัวใหม่มาใช้งานแค่นั้นเอง ซึ่งเราก็ยังคงรักษาความสะอาดตรงนี้ของเราต่อไปได้ เจ๋งไหมคะ นี่คืออีกความเจ๋งหนึ่งของเราด้วยนะทุกคน และสุดท้ายกวางอยากให้ทุกคนนะคะ คือเราเห็นถึงความเจ๋งของการสั่นสะเทือนของเครื่องแล้ว แต่กวางอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาดูคลิปที่กวางทำลูมิสปา โดยที่ทำความสะอาดผิวหน้าอย่างจริงๆจังๆกันอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนใกล้ถึงวันฮาโลวีนกันแล้วนะคะ ทุกคนแต่งเป็นอะไรกัน แต่วันนี้กวางลองแต่งเป็นน้องเวนส์เดย์นะคะ ก็ชุดนี้ก็ได้มาในราคาที่ถูกมากๆเลย แล้วก็เอามาแต่งเป็นน้องเวนส์เดย์กัน แน่นอนค่ะวันนี้เราก็จะแต่งหน้านะคะทำผมให้เหมือนกับน้องเวนส์เดย์เลย แต่เหมือนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่วันนี้กวางขอล้างหน้าก่อนละกันเนาะซึ่งการล้างหน้าในวันนี้ของกวางนะคะ ก็จะเป็นการล้างหน้าโดยที่เราไม่ใช้มือจ้า เราจะใช้น้องลูมิสปาตัวนี้เลยนะคะอ่ะ ดีดมานะคะ ก็จะได้เป็นสเปรย์เราก็มาฉีดสเปรย์ให้มันทั่วหน้า หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่ใช้สเปรย์เพื่อนๆก็เอาน้ำจากก๊อกน้ำโปะหน้าได้เลยนะคะ แล้วเราก็แต้มน้องเขาแบบนี้ได้เลยนะคะ แต้มไปที่จุดใบหน้าของเราได้เลยนะคะ และเราก็จะล้างน้องเลยค่ะ อ่ะละไม่ใช่นะคะ เราจะเกลี่ยน้องให้ทั่วหน้าก่อนแล้วเราก็ใช้น้องลูมิสปานะคะ ปั่นหน้าของเราได้เลย ปั่นง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ คุณสมบัติของน้องเขาเจ๋งมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่านอกจากน้องเขาจะทำความสะอาดผิวหน้าของเราแล้วนะคะ น้องเขายังช่วยไปกระตุ้นชั้นอิลาสตินให้สร้างคอลลาเจนได้ด้วย เหมือนกับวันนี้เพื่อนๆได้ออกกำลังกายผิวหน้าทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะ และนอกจากน้องเขาทำความสะอาดผิวหน้าของเราแล้วนะคะ น้องเขายังเอาเครื่องสำอางที่ติดอยู่บนใบหน้าของเราได้อย่างหมดจดเลย ส่วนใครที่รูขุมขนกว้างนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าน้องตัวนี้เขาก็จะช่วยทำให้รูขุมขนของเราเล็กลงด้วยเห็นไหมว่าสิ่งสกปรกออกมาเยอะมากเลย เดี๋ยวกวางเอาทิชชู่เปียกเช็ดให้ทุกคนดูก่อนนะ ว่ามันออกมาจริงๆหรือเปล่านะคะ และเนี้ยคือกวางไม่ได้เช็ดแรงเลยนะคะ กวางเช็ดเบาๆเอง เห็นไหมว่าออกมาจริงๆ เอาแผ่นที่2นะคะ เช็ดให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่ายังมีค้างอยู่ไหม ไม่มีแล้วจ้า สุดยอดมาก
โอเคนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับคลิปนะคะ ก็กวางอยากจะบอกว่าวันนี้คือคลิปของเราอะสุดยอดมากๆ ไม่ใช่แค่คลิปอย่างเดียวนะคะ แต่ตัวลูมิสปาของเราสุดยอดมากๆ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ใช้นะคะ กวางแนะนำเลย คุณลองไปซื้อตามดู แล้วคุณจะสังเกตเลยว่าหลังจากที่คุณใช้ติดต่อกัน 7 วันเนี่ย ผิวของคุณดูดีขึ้นจริงๆค่ะ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ขอย้ำงานสัมมนากับ OTG ที่จะเชิญแขกรับเชิญที่ประสบความสำเร็จ ถ่ายทอดมุมมองและเคล็ดลับที่ทำให้คุณเป็นอีกคนที่มีพลังชีวิต อิสระ สนุก สุข และสำเร็จแบบส่งต่อไปด้วยกันได้ แล้วพบกันที่งาน New Influencer Series นะครับ